เรียนราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ทั้งหมด ต้อง ยกอกอึ๊บ ผมว่าที่พันตำรวจโทประเสริฐ ณ พัทลุงสารวัตรฝ่ายอำนวยการหนึ่งกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้กำกับการและหัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ดเข้าร่วมประชุมบริหารตำรวจภูธรภาคเจ็ดจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนายครับ
คุณให้แก่สถานีตำรวจที่มีชุดปฏิบัติการ RTP Cyber Village ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น เรื่องที่สองมีผลการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นของตำรวจภูธรภาคเจ็ดและเรื่องที่สามตำรวจภูธรภาคเจ็ดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระผมพันเอกตุลสุนทรจันทนสูตรรองสารวัตรฝ่ายการห้ากองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดขออนุญาตทำหน้าที่
ตามโครงการ RTP Cyber Village นะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะกำหนดให้ทุกสถานีตำรวจ มีชุดปฏิบัติการ RTP Cyber Village เข้าปฏิบัติการงานชุมชนสัมพันธ์ค่ะ
อาชญากรรม ได้แก่ร้อยตำรวจเอกสำเร็จศรีสุรีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ประจำเดือนกันยายนจำนวนสองนายได้แก่ด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม สิบตำรวจเอกเอกลักษณ์ธนไสยผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางเรจันนครปฐม
ตำรวจภูธร ค่ะสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ ใบประกาศเกียรติคุณสถานีตำรวจภูธรโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ สำหรับลำดับที่สองนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล แปดพัน บาทค่ะ ใบประกาศเกียรติคุณชุดปฏิบัติการ RTP Cyber Village ดีเด่นอันดับที่สามได้แก่ สถานีตำรวจภูธรประจิตจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยที่ลำดับที่สามนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัลอีก หกพัน บาทด้วยค่ะ
ครับต่อไปครับในพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ดตามโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติครับ ด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมประจำเดือนสิงหาคมได้แก่ร้อยตำรวจเอกสำเร็จศรีสุรี รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม และการด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ประจำเดือนกันยายนได้แก่
ครับขออนุญาตครับ ครับ
แต่ต่อไปด้านการสืบสวนดีเด่นประจำเดือนกันยายนได้แก่ดาบตำรวจอดิศรเที่ยงธรรมผู้บังคับหมู่กองการสืบสวนสามกองการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ครับขออนุญาตครับ ครับ
ต่อไปพิธีมอบไป
ครับ ครับขออนุญาตครับ
ต่อไปร้อยเอกองอาจจันทร์สว่าง ต่อไปร้อยโทสมสมศักดิ์จงจิต
ครับ ครับขออนุญาตครับ ครับ
ต่อไปดาบตำรวจสมชายมะลิทอง
ครับ
ต่อไปดาบตำรวจมานพไผ่สะอาด
ครับ
ดาบตำรวจรุ่งอุดมสุข
ครับ
ดาบตำรวจประภัสวงศ์ชมพู
ครับ
ดาบตำรวจนรรัตน์คุณสมบัติ
ครับ
ดาบตำรวจมานิชชาวงศ์
ครับ
ดาบตำรวจลาวิทย์พิมโย
ครับ
สิบตำรวจเอกเจนลบตุกูล
ครับ
และสิบตำรวจตรีพัฒนพงศ์วิเศษศรีครับ
ครับ
ครับขออนุญาต ครับ ต่อไปกรุ๊ป B ทีมที่หนึ่งครับ
พจวกาญจนบุรีค่ะ
กรุ๊ป A ทีมที่สองครับ
พจวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
จบรู้สึกคุณปิมจะ
พจวเพชรบุรีค่ะ นครปฐมค่ะ
ก็แบ่งทั้งหมดสิบทีมสองสายนะครับ สายละห้าทีมครับ ครบทั้งหมดในสายครับขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการและท่านรองผู้บัญชาการขึ้นบนเวทีครับ
ครับ เรียนท่านผู้จัดการท่านรองผู้จัดการผู้กำกับ วันนี้มีระเบียบวาระการประชุมทั้งสิ้นหกระเบียบวาระการประชุม ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบเป็นท่านรองผู้จัดการ ท่านผู้บังคับการ ท่านเสียในงานคนเคารพลูกสาวนะครับอันนี้ก็ขอผมกับครอบครัวจะไม่มีวันลืมนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคน มาที่บางส่วนนะครับที่ผมได้ ก็ตั้งแต่ของ กองกำกับการสืบสวน ล่อซื้อยาเสพติดรายสำคัญนะครับแล้วก็ได้ทั้งอาวุธปืนได้ทั้งยาเสพติด อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยงานทุกคนนะครับ เรื่องที่สองก็คือ ก็ขอบคุณกรณีคดีที่เมืองราชบุรีมีการทองและก็จะนะครับผมขอให้ระดับผู้การมอบประกาศเกียรติคุณผู้ต้องการจะคุณจะถูกได้ รายสำคัญก็ขอบคุณน้องๆสสท่าเรือด้วย อีกคดีหนึ่งซึ่งกำลังเกิดขึ้นท้องสู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะชมเชยในวาระแรกสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับวาระการประชุมเมื่อสักครู่ก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องผมก็ตั้งกองทุนไว้ถ้าตำรวจทำดีมีผลการงานดีเด่น อะไรเนี่ยก็จะก็จะมอบเงินมาให้นะครับอันนี้ไม่ใช่เงินกองทุนของเราเองเป็นเงินที่ปรึกษาผมเอง นะครับอันนี้ก็เรียนหัวหน้าสถานีทุกโรงพักหรือผู้ขับสืบสวนถ้าผู้บังคับบัญชามีผลงานดีเด่นจะเสนอขึ้นมานะครับอันนี้ฝากไว้ ถูกที่คลายนะครับก็อยากจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์จะใช้สนามโรงเรียนในร้อยทั้งหมดจนสิ้นสุดแข่งนะ โดยในเดือนตุลาคมหกสี่ครับมีเพียงนี้เดือนแรกครับ อาจจะเห็นได้ว่า สี่สิบห้าจุดหก เรื่องส่วนปีหกห้า